กุ้งหนองสาครับ กุ้งใหม่ๆสดๆเอาเป็นแบบว่าก้อยเต้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่าวดำสิพา ก้อยใส่บักกอกครับมื้อนี้ เบิ่งสดๆครับ เอาแบบไตเลย อ่ะ เบิ่ง เอาพริกใส่ก่อน ลาบก้อยปกติครับแต่ว่า หาสิเป็น ใส่น้ำปลาแดกครับ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ ข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลาย ใส่จักหน่อยก็หอม อ๋อเฮ้ย น้ำปลาแดกหอมๆนี่ ลงไป โอ้ย น้ำนัว คักๆๆๆแนวลืมบ่ได้ครับ ชูรสครับชูรสลืมบ่ได้เด้นี่ชูรสนี่มันสิ นัวๆนัวๆนี่ พี่ ส้มมัน ส้มมะกอกครับ สองหน่วย โอ้โอ้โอ้ ผงแห้งแท้เลย หอมรวม เบิ่งสีนี่สียังสีบ่เป็นตานั่นปานใดอยู่ครับสีมันนี่ มา ชิมก่อน อืม พอดีพอดี สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ได้เป็น ก้อยกุ้งเต้นแต่ว่าเศร้าเต้นแล้วพี่น้องเอ้ยเผื่อลงมาฮอดนะครับเนาะเหย้าเบิดก้อยใส่ มะกอกครับนี่ บ่ดำเก็บใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่ ช่วงที่ว่ามันหล่นครับ แกมผักกาดหินยายใหญ่ไวๆครับเบิ่ง โอ้ย ประมาณสามอาทิตย์ เฉพาะแล้วว่าเก็บกินไปเรื่อยๆโลดแล้วว่าจักหน่อยมันสิกินบ่ทันมันสิเฒ่าก่อน มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศคือฝนสิตกห่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องหึมหึมเลยมื้อนี้โอ้ ข้าวฮ้อนๆเลย มาเด้อครับเด้อสุขุสุคน กินก้อยกุ้งกับบ่าวดำ บรรยากาศคันหนองสาบ่มื้อเฮ้ย แซ่บๆ โอ้ย หนึ่งหมกบวบหวาน อืม ผักเพิ่นพ่อฝุ่นพ่อปุ๋ยครับ หินตะนายเลย โอ้ ฮ้อนครับ มาพึ่งไว้จักหน่อย <laughs> มื้อแลงตกแท้แล้วครับ การอึ่ง ต้มอึ่งแม่ไข่ อืม ปลอดสารพิษของแท้ อืม บวบกะหวาน กุ้งหนองซาทั้งบ้านบ่าวดำนี่ตัวขาวนะครับ ขาวโอซัวบ่เพิ่นว่า น้องวุ่นน้องวายกินบ่เป็นครับเนี่ยนี่เลยบ่ได้มานำ อืม หวานลงเว้ยๆ โอ้ น้ำหลายครับ น้ำน้ำหมักบวบ อืม เพราะมันว่าบวบหวาน อืม เผ็ดก็พอดี สูตรฝีมือเจ้าของเองครับ อืม เพื่อพี่เพื่อน้องเขานำ นี่นะครับคำได้กินของสด แซ่บ รู้สึกว่า ทางเขานี่สิอิ่มแล้วครับ แซ่บๆอีสานบ้านเฮา โอ้ คึมๆมาออนี่ก็เหือพดคือกันเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยเด้อ อืม เหือพดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อบอบอบ ฮอดเดือนหกแล้วพี่น้องเราต้องได้ยินเสียงกบ ส้มมะกอกนี่ก็นัวคักเด้ อื้อหือ แซ่บๆผู้เดียว กุ้งกะมังหนึ่ง <laughs> อืม คำสุดท้ายก่อน อืม อิ่มคักพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอา แซ่บๆผู้เดียวแล้วมื้อนี้ บ่มีหมู่มานั่งกินนำครับ น้องวุ่นน้องวายเพิ่นก็กินบ่เป็นเพิ่นว่า <laughs> พ่อดำไปกินโลดผู้เดียวเพิ่นว่าซุมพี่ซุมน้องเอาฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจในเด้อครับเด้อ เบิ่งทรงตกแท้ๆแล้วพี่น้องเอ้ยฝนมื้อนี้ ฮ้อนเอาครึมมาแล้ว แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องแซ่บๆแบบนี้หากินยากอยู่ได้ครับน้องสาลงเลยเอา เอาหยังก็เพิ่นว่าเอาตุ่มกุ้งบ่ครับเอาตุ่มไปจุ่มลง หนองครัวปลาแดกครัวห้ำใส่ บางคนเพิ่นก็มักแบบตำเอาครับแต่บ่าวดำมักก้อยเป็นโต เอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ